สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาสอนวิธีการ ปั้มผู้ติตามใน YouTube นะครับ ลำดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกคน นะครับแล้วก็คลิกขวา ตรวจสอบ นี่จะเห็นผู้ติดตามนะครับ เราก็ เป็นปั๊มเท่าไหร่ก็ได้ครับตามใจเราเลย ผมเอาไปสัก 2-3 ล้านนะ ก็จะได้นะ ขึ้นแล้วครับ ผู้ติดตามนะ โอ้ยโคตรดีใจเลย จริงๆก็คือ มันเป็นภาพลวงตานะครับอย่าไปเชื่อนะครับใน Facebook เนี่ย คนที่เขา ทำขึ้นมานะหลอกเรา ใครที่เห็นของผมนี้นะครับ ช่วยติดตามผมด้วยครับ ผมไม่มีคนติดตามเลยก็ ฝากด้วยแล้วกันนะ